แจ้งข่าวสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุข ประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็จะเอาเรื่องของข่าวประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับการจ่ายเงินสงเคราะห์แก่สมาชิกฌกสอสมนะคะ อันนี้ก็เป็นความหวังของทายาทนะคะ แล้วก็เป็นความดีงามของอสมที่จะมีค่าใช้จ่ายมีเงินสงเคราะห์ไว้สำหรับทายาทนะคะ เป็นอสมไม่สูญเปล่านะคะสำหรับรอบนี้ก็เป็นรอบของการจ่ายเงินสงเคราะห์แก่ทายาท ที่ผ่านการรับรองในรอบวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะสำหรับเดือนนี้มีสมาชิกณเวลานี้รับรองณวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีสมาชิก แปดแสนหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด คนนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่เพิ่มจำนวนมากเป็นพิเศษนะคะ สมัครเพิ่มเข้ามาถึง สามหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบห้า คนนะคะ ทำไมถึงเยอะขนาดนั้น เพราะว่าเดือนที่แล้วเป็นเดือนสุดท้ายที่สมัครฟรีถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้หมดเขตแล้วนะคะ ก็คือหมดเขตไปแล้วครั้งหนึ่งค่ะ เขาก็ต่ออายุให้จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ เป็นบทเฉพาะกาล ตอนนี้สิ้นสุดบทเฉพาะกาลแล้ว สิ้นสุดบทเฉพาะกาลก็หมายถึงว่าหมดเขตสมัครฟรีนะคะ ต่อไปใครที่สมัครก็จะต้องจ่ายเงิน หนึ่งร้อย บาท พร้อมกับต้องมีใบรับรองแพทย์ด้วย มีระยะเวลารอคอยด้วยนะคะ น่าเสียดายเหมือนกันนะคะ คนที่สมัครไม่ทัน แต่ก็ไม่เป็นไรก็ยังสมัครได้เรื่อยๆนะคะ ขอให้เราเป็นสมาชิกอสมอยู่ก็แล้วกัน แล้วก็คนที่ลาออกจากอสมแล้วยังส่งต่อได้เหมือนเดิมนะคะ มีศักดิ์และสิทธิ์เหมือนคนอื่นที่ยังเป็นอสมอยู่นะคะ แล้วในเรื่องของผู้เสียชีวิตในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ร้อยสิบแปด คนนะคะ เดือนที่แล้วมี สี่ร้อยสิบหก เดือนนี้เพิ่มมา สอง คนนะคะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่า จำนวนสมาชิกที่เสียชีวิตมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ ส่วนใหญ่จะขึ้นนะคะ เพราะว่าสมาชิกเรามีจำนวนเพิ่มขึ้นนะคะ โอกาสที่จะเสียชีวิตก็มีมากขึ้น แล้วอสมของเราก็ส่วนใหญ่ก็เป็นวัยที่อาสามาตั้งแต่สมัยหนุ่ม ตอนนี้ก็จะเริ่ม มีอายุกันบ้างแล้วนะคะ ความเจ็บป่วยหรือว่าความแก่มันก็ไม่ปราณีใครเหมือนกันนะคะ บางทีไม่แก่ก็เสียชีวิตได้นะคะ แต่ว่าอสมเราไม่รีบเนาะ ใครอยากได้ก่อนก็ไปก่อนประมาณนั้นนะคะ พวกเราชอบล้อเล่นกันนะคะ ป้าปอก็พูดล้อเล่นนะคะ ไม่ได้ว่าใครนะคะ และจำนวนเงินสงเคราะห์ที่จะถูกหักในเดือนนี้กี่บาทก็คือ สองร้อยเก้า บาทนะคะ เพราะว่ามีอสมเสียชีวิต สี่ร้อยสิบแปด คนหักจ่ายคนละ ห้าสิบ สตางค์ แล้วทายาทจะได้รับเงินเท่าไหร่คะ มีสมาชิก แปดแสนหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด คน ทายาทก็จะได้รับเงินสงเคราะห์ สี่แส นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แต่ก็ยังมีคนลาออกเหมือนกันนะคะ อาจจะเห็นว่าเออค่าใช้จ่ายเยอะจำเป็นต้องใช้เงินในส่วนนี้อยู่ก็ไม่ว่ากันนะคะ หรือบางคนไม่เห็นด้วย หรือบางคนก็ มีพอกินพอใช้อยู่แล้วไม่ต้องอาศัยในส่วนนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้เลยนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่อยากให้ลาออกกันนะคะ ช่วยกันดูแลกันค่ะ ก็มีคนลาออกทั้งหมด สี่สิบสี่ คนเลยนะคะ แล้วมีใครอยากรู้ไหมคะว่าจำนวนยอดสะสมของสมาชิกที่เสียชีวิตตั้งแต่เดือนมกราคมที่เราเริ่มเก็บเงินสงเคราะห์กันจนถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้มีทั้งหมดเท่าไหร่ มีผู้เสียชีวิตแล้วสะสมมานะคะ สามพันสี่ร้อยสิบเอ็ด คนค่ะ ก็ไม่น้อยนะคะ บวกเดือนนี้เข้าไปอีก ก็เป็น สามพันแปดร้อย กว่าๆเลยนะคะ แล้วทายาทของสมาชิกที่เสียชีวิตจะได้รับเงินเมื่อไหร่กัน ก็คือเงินค่าป่วยการของอสมออกวันที่ สิบห้า ใช่ไหมคะ เขาก็จะดำเนินการหักค่าป่วยการนั้นเลยนะคะ สองร้อยเก้า บาท แล้วก็จะเอาไปจ่ายให้แก่ทายาทที่เสียชีวิตที่รับรองณวันที่ สี่ ธันวานี้นะคะ ก็จะจ่ายในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แต่มีคนถามป้าปอเหมือนกันนะคะ ทำไมยังไม่ได้เงิน ต้องดูว่าท่านส่งหลักฐานครบหรือเปล่านะคะ สำหรับทายาทก็ต้องเข้าใจนะคะ ว่าตัวเองจะต้องส่งหลักฐานให้ครบ แล้วก็คนที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับก็ เฉพาะคนที่ ได้ใส่ชื่อไว้ในใบสมัครเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่ได้ใส่ชื่อไว้อย่างเช่น ใส่ใส่ชื่อพี่คนโตไว้คนเดียว แล้วพอน้องคนเล็กมา พอพ่อแม่เสียที่พ่อแม่ที่เป็นอสมเสียชีวิตนะคะ เราจะมาใส่น้องคนเล็กไปด้วยไม่ได้นะคะ ก็จะใส่เฉพาะที่ระบุไว้ในคนแรก ก็จะจ่ายให้เฉพาะคนนั้นนะคะ ไม่ต้องมามีปัญหากับสมาคมนะคะ เพราะว่าหลายคนก็ถามเข้ามา จะเพิ่มได้ไหม เพิ่มได้ตามขั้นตอนป้าปอเคยทำคลิปไว้แล้วไปดูนะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ